สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับรายการ Doctor Car ครับก็จะมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้ทุกวันพฤหัส 4:45 นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ารายการ Doctor Car นั้นเอาเรื่องของความสำคัญในการที่ท่านจะใช้รถปีใหม่นี้ครับจะเดินทางไปต่างจังหวัดนั้นจะต้องมีการตรวจเช็ครถเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับรถที่วิ่งไปเกิน 100,000 กิโลเปรียบเสมือนคนอายุ 5-60 ปีต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือเข้าโรงพยาบาลประจำนี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ครับนะฮะถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนะครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับวันนี้ก่อนเดินทางไกลต้องเช็ครถอย่างไรบ้างรถใครที่วิ่งเกิน 200,000 กิโลไปแล้วยิ่งอันตรายเลยครับจะต้องมีการตรวจเช็คและช่วงนี้งานทุกอู่ทุกศูนย์เต็มครับรีบเอาเข้าไปเช็คเลยครับอย่าไปเช็คช่วงที่เป็นไปปลายเดือนธันวาไม่งั้นช่างเขาก็อยากกลับบ้านช่างเขาก็ทำไม่เรียบร้อยนะครับไม่ละเอียดพอท่านจะเช็ครถของท่านด้วยตัวเองก็ได้เอาแบบคร่าวๆแต่ทางที่ดีไปศูนย์บริการหรือว่าไปอู่ที่มาตรฐานดีกว่าครับนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะเช็คอย่างไรบ้างท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพี่หมอมาเปิดฝากระโปรงแล้วก็เช็คทั้งคันเลยดีกว่าครับพบกันในเบรกหน้าครับ แล้วครับมาพบกับช่วงที่2ของรายการครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ไฮไลท์เลยดีกว่าครับรถท่านที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดต้องมีการตรวจเช็คเลยครับการตรวจเช็คนั้นไม่ยากเลยครับอย่าไปเช็คตอนเครื่องร้อนนะครับถ้าท่านไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีวิชาช่างไม่มีเชิงช่างเลยก็ไปเข้าศูนย์บริการนะครับหรือว่าไปหาอู่ที่มาตรฐานครับให้เขาตรวจเช็คให้ดีกว่าเอาครับมาตรวจเช็คกันครับเอาแบบ basic คร่าวๆคร่าวๆนะฮะเปิดฝากระโปรงมาอันดับแรกเลยฮะ นะครับ นี่นะฮะใน YouTube Doctor Car Channel ก็ทำไว้ให้ดูครับเรื่องของรังผึ้งหม้อน้ำ นะครับพวกแมลงมันจะไปเกาะติดเต็มไปหมดเลยครับนะฮะพวกนี้เวลาที่เราวิ่งกลางคืนเราเปิดไฟหน้าพวกแมลงชีผ้าขาวมันจะมาเล่นไฟครับนะฮะแมลงชีผ้าขาวมันจะมาเล่นไฟมันก็จะมาแปะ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 ติดพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะก็คือต้องเป่าออก นะฮะเป่าออกก็คือเป่าเอาลมนะครับใช้ลมเป่า ด้านในออกมาด้านนอก นะครับใช้ลมเป่าด้านในออกมาด้านนอกห้ามเอาน้ำฉีดนะครับเอาน้ำฉีดเนี่ยมันยิ่งอัดเข้าไปไปเจอหม้อน้ำอีกชั้นหนึ่งนะฮะนี่คือคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนครับ อันในคือตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็จะมีพัดลมไฟฟ้าอีกครับนะฮะรถรุ่นใหม่ๆสมัยนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าดูดความร้อนออกหมด นะครับไม่ได้มีการเป่าอัดเข้าไปเหมือนสมัยก่อนอันดับต่อไปครับ ในการตรวจเช็คน้ำนะฮะน้ำหม้อน้ำก็ดูฮะรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีฝาหม้อน้ำอยู่ที่หัวของหม้อน้ำเลยจะไม่มีแล้วโดยส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็นหม้อน้ำที่ปิดเต็มแล้วก็จะมีท่อยางเข้ามาแล้วก็จะมีกระป๋องหม้อพักน้ำถ้าเป็นกระป๋องใหม่ๆนะฮะก็จะเห็นชัดเจนนะฮะเขย่าเขย่าปุ๊บเนี่ยจะเห็นคลื่นน้ำตัวนี้ก็จะอยู่เต็มนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็เปิดดูดีกว่านะครับ ตัวรุ่นใหม่ๆนี้จะเป็นเกลียวระบายอากาศนะฮะเพื่อกัน pressure แรงดันเวลาที่ความร้อนขึ้นสูงนะครับก็เปิดดูนะฮะเปิดดูก็ถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นนะฮะก็เตรียมไฟฉายไว้สักหนึ่งกระบอกนะครับไฟฉายก็เอาไว้ส่องดู นี่แหละฮะก็จะเห็นน้ำ นะเต็มหรือว่า เราไม่มั่นใจถ้าไม่มีไฟฉายนะครับเราก็เอานิ้วจุ่มนะครับเอานิ้วจุ่มลงไปแล้วก็ดึงมานะฮะจะมีน้ำหยด อันนี้ก็แสดงว่าน้ำเต็มเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของตัวน้ำมัน power นี่ยังเป็น rack ที่ไม่ใช่ rack ไฟฟ้านะครับจะเป็น rack แบบไฮดรอลิกหรือว่าเป็นน้ำมันนะครับก็ดึงขึ้นมาครับ ทีแรกนะฮะก็กันหยดไว้นิดหนึ่ง นี่นะครับพี่หมอใส่ถุงมือก็รูดได้เลยฮะธรรมดาต้องใช้ผ้าผืนหนึ่งเช็ดนะครับนี่ถุงมือก็รูดได้นะฮะเขาจะมีบอกไว้ครับเป็นขีดๆเห็นไหมถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำมันอยู่ต่ำสุด นะครับก็จะทำให้ปั๊ม power พัง หรือว่า rack พวงมาลัยนั้นไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะฮะพังเหมือนกันครับและพวงมาลัยก็จะหนักและก็อาการของเขาก็คือจะหักพวงมาลัยแล้วจะมีเสียงดังอืดอาดอืดอาดนะครับตรงนี้นะฮะเราขันเข้าไปเช็คดูก่อนครับว่าน้ำมัน power มีไหม นี่นะฮะ เห็นไหมครับ จะอยู่ในตำแหน่งบนสุดเลยครับเห็นไหมครับมีครับน้ำมันมี นะฮะตรงนี้ แล้วก็ต่อไปครับมาดูน้ำมันเครื่องกันครับ น้ำมันเครื่อง ครั้งแรกนะฮะอย่าไปวัดนะฮะอย่าไปวัดก็เราเช็ดก่อนนะครับครั้งแรกเราเช็ดก่อนแล้วก็ดึงมานะฮะเสียบลงไปปุ๊บ ไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไปโดนสีโดนอะไรทางที่ดีต้องมีผ้าครับ เอาผ้าคลุมแก้มรถไว้หน่อย นะครับอันนี้ ขอผ้าคลุม กันน้ำมันหยดใส่หน่อยน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็น base oil นะครับก็เป็นเคมีชนิดหนึ่งเวลาโดนแลกเกอร์ก็จะทำให้ มีการกัดแลกเกอร์ครับตรงนี้ ก็ต้องคุมไว้หน่อย จะดีที่สุดครับ อันนี้ หยดก็ไม่กลัวแล้วครับทีนี้นะครับ มาดูครับตอนนี้วัดจริงแล้วนะฮะ ดึงแล้วครับปื๊ด นะฮะ ในแนวดิ่งนะครับ ต้องมาในแนวดิ่งนะฮะในแนวดิ่งดูเลยครับ น้ำมันเครื่องมีฮะ อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเลยครับนะฮะ อยู่ในตำแหน่งแม็กครับนะฮะสูงสุดแต่ถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ขีดล่างตรงนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะอันตรายนะครับเห็นไหมฮะเขาจะมีแบ่งเอาไว้รถทุกยี่ห้อมีหมดครับ จะเป็นขีดขีดนะฮะขีด ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดดับต่อไปครับตัวกรองอากาศนะฮะนี่นะฮะ จะมีเห็น ไหมฮะที่เป็นกระดาษนะครับนี่คือกรองอากาศเดี๋ยวต้องแกะออกมาแล้วก็ไปเป่านะต่อไปครับมาดูเรื่องของสายพาน รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับ สายพานนี่จะเป็นเส้นเดียวนะครับถ้าเป็นรถปี 98 99 ลงไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายพาน3เส้นก็จะมีปั่นไดชาร์จปั่น power ปั่นแอร์นะครับก็จะมีสายพานแยกออกไปแต่รุ่นใหม่ๆนั้นจะเป็นสายพานแบบเส้นเดียวครับนี่นะฮะสายพานก็จะเป็นแบบนี้ฮะเส้นเดียว นะฮะเส้นเดียวนี่จะมีการขับเคลื่อนทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จนะครับเป็นปั๊มน้ำ ขึ้นมาลอกก็คือเป็นตัวที่ทำให้สายพานตึงนะครับแล้วก็มาที่ power นะครับแล้วก็มาที่คอมแอร์จะเป็นสายพานเส้นเดียวกันนะฮะทีนี้สายพานดูครับว่ามันมีการแตกมีร้าวไหมนะฮะรุ่นใหม่ๆนี้จะเป็นสายพาน6ร่องนะฮะจะเป็นสายพาน6ร่องเนี่ยครับถ้ามัน เสียนะครับหรือว่ามันหมดอายุมันจะแตกลายงาเลยนะฮะมันจะแตกเป็นร่อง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 นะครับตรงนี้ก็อันนั้นต้องเปลี่ยนแล้วนะครับอย่าไปฝืนใช้หรือว่ารถใครที่วิ่งเกิน 200,000 กิโลไปแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องเลยไม่ใช่สายพานราวลิ้นนะครับอันนี้ขอย้ำนะครับเป็นสายพานหน้าเครื่องถ้าสายพานราวลิ้นนั่นคือเป็นสายพานระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะฮะอันนี้เป็นสายพานหน้าเครื่องแสนกิโลนี่ต้องเปลี่ยนแล้วเหมือนกับสายพาน timing นะฮะสายพาน timing ก็เดี๋ยวนี้ก็บางค่ายบางยี่ห้อก็ได้150,000แต่ว่าบางยี่ห้อก็ให้แค่แสนโลเหมือนเดิมครับนะครับตรงนี้ต้องคอยตรวจเช็คดูถ้าสายพานขาดนั้นก็ต้องบอกว่าทุกระบบนั้นไม่ทำงานเลยฮะความร้อนขึ้นไดไม่ชาร์จดับอยู่ข้างถนนแล้วก็พวงมาลัยหนักครับต่อไปก็คือเรื่องหัวเทียนนะครับหัวเทียนนั้นก็ต้องบอกว่าต้องมีการตรวจเช็คถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ตรวจเช็คมาเกิน 10,000 กิโลไปแล้วต้องมีการถอดออกมาแล้วก็ตรวจเช็คนี่คือเครื่องยนต์เบนซินนะครับนะฮะเครื่องยนต์เบนซินถ้าเป็นดีเซลถ้ากรองโซล่าสกปรกนะฮะถ้าวิ่งเกิน 40,000 กิโลก็ควรเปลี่ยน1ลูกครับกรองโซล่านะฮะกรองดักน้ำก็ คายนะฮะคายน้ำทิ้งคายที่ก้นมันให้น้ำมันทิ้งไปนะครับขั้นตอนต่อไปครับก็คือเบรกนะฮะเบรกกระป๋องหม้อนะฮะหม้อน้ำมันเบรกนะครับก็เป็นกระป๋องอย่างนี้ลองสังเกตดูครับลองเอาไฟส่องดูแล้วก็เขย่าเขย่าดูนะฮะน้ำมันเบรกมีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นกระป๋องที่ใสๆ มองเห็นนะฮะก็จะเห็นเรื่องของน้ำมันเบรกนั้นมีการกระเทือนเวลาเราเขย่านะครับตรงนี้ก็ดูแบบนี้ก็รู้นะครับว่าน้ำมันเบรกเต็ม ถ้าเกิดว่า น้ำมันเบรกขาด ห้ามเติมเป็นอันขาดนะครับต้องไปเช็คก่อนนะครับไปเช็คก่อนว่าน้ำมันเบรกนั้นมีรั่วมีหยดหรือเปล่านะครับถ้าน้ำมันเบรกขาดนั้น ต้องมีสาเหตุแน่นอนเกิดจาก น้ำมันเบรกรั่วนะครับก็ให้ไปสังเกตที่ล้อทั้ง4ล้อว่ามีน้ำมันรั่วมีน้ำมันหยดไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันหยดนะครับแสดงว่าผ้าเบรกบาง จะเป็นผ้าเบรกหน้าหรือผ้าเบรกหลังนั้นอาจจะบางพอผ้าเบรกบางปุ๊บลูกสูบจะลงไปลึกน้ำมันเบรกนี้ก็จะลงไปตามนะฮะเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกปุ๊บ ก็จะต้องดันลูกสูบกลับคืนมานะครับน้ำมันเบรกก็จะย้อนกลับคืนมาที่กระป๋องน้ำมันเบรก นี่แหละครับที่พี่หมอไม่ให้เติมน้ำมันเบรกก่อนตรวจเช็คกระป๋องฉีดน้ำล้างกระจกตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะฮะสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นรูปน้ำพุถ้าไฟน้ำพุขึ้นที่จอหน้าปัดนั่นคือน้ำฉีดน้ำล้างกระจกขาดอันดับต่อไปครับก็คือเรื่องของตัวมอเตอร์ฉีดน้ำล้างกระจกตัวมอเตอร์ฉีดน้ำล้างกระจกฮะจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับนี่นะฮะอยู่ติดกับกระป๋องนี่แหละครับแต่จะอยู่ต่ำกว่าเพราะว่าเขาต้องดูดน้ำในจุดต่ำสุดนะครับถ้าเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้จะมี2ตัวนะฮะตัวนี้ถ้ามอเตอร์ไม่ทำงานก็ลำบากครับนะฮะในการที่จะปัดน้ำฝนนั้นเป็นรอยด้วยนะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำเป็นตัวล้างบางทีแล้ว เราไม่ได้ใช้มอเตอร์ฉีดน้ำล้างกระจกมาอาจจะไม่ได้ใช้มา 2-3 เดือน 4-5 เดือนเรากดปุ๊บมันไม่ทำงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับใช้เทคนิคง่ายๆครับ อะไรแข็งๆก็ได้1ตัวจะเป็นหน้าไม้ควงหรือประแจเล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับเราหาคน เปิด สวิตช์ในรถคนหนึ่งฉีดน้ำคนหนึ่งและเคาะคนหนึ่งครับเคาะแบบนี้ฮะแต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 ะ นี่แหละครับแล้วฉีดคนหนึ่งกระตุ้นมอเตอร์ครับเดี๋ยวมันก็จะปี๊ดขึ้นไปเองละถ้าเกิดว่าเราเคาะแล้ว ไม่ทำงานอันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วครับนี่ครับพี่หมอจะเช็คที่จานเบรกครับว่าเป็นรอย ลึกไหมนะฮะเป็นเส้นไหมนี่ถือว่าเบรกดีครับนะฮะตัวจานไม่มีรอยไม่มีอะไรครับผ้าเบรกเองนะครับ ตัวนี้ 8-90% เลยครับนี่แหละฮะตัวผ้าเบรกหน้าหลัง นะครับ จานเบรกหลังก็โอเคครับนะฮะ ผ้าเบรกหลังก็หนาปึกนะครับเนี่ยดูจากสังเกตตรงนี้ นะฮะ เนี่ยฮะ อาจจะมองลำบากนิดนึงฮะแต่พี่หมอดูให้ครับไม่เป็นไรครับ 8-90% ครับช่วงล่างก็ถือว่าสำคัญ นะฮะในระบบ ส่งกำลังนะฮะพวกยอยเพลากลาง นะฮะหรือว่ารถที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าก็อาจจะเป็นพวกเพลาขับนะฮะตรงนี้ถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกยอยเพลากลางยางแท่นเกียร์นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ พวกลูกหมาก ปลายแหลกคันชักคันส่งฮะเนี่ย เอาละครับก็ช่วงล่างคร่าวๆแค่นี้ครับนะฮะที่ในเรื่องของความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เรื่องของที่พี่หมอบอกไว้ตะกี้นี้ถ้าน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกหายน้ำมันเบรกยุบนะครับก็ต้องดูที่ล้อ นะฮะล้อทั้ง4ล้อนี่แหละครับพวกล้อที่ตรงวงล้อฮะจะมีน้ำมันเบรกหยดลงมาพวกนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆน้ำมันเบรกรั่วแล้วครับเดี๋ยวไปที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับเรื่องนี้ที่พี่หมอบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของรถทั้งคันครับนั่นคือยางรถยนต์ครับนี่นะฮะยางรถยนต์ปียางครับ มาดูนะครับจะอยู่ในวงเล็บนะฮะนี่ฮะจะเป็น วงเล็บแบบนี้ครับคันนี้ปี 2019 นะครับ3 ปีพอดี ดอกยางเป็นไงครับ ก็ยังหนาอยู่นะฮะยังไม่กิน toe in toe out ด้านในด้านนอก นะครับแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เล็บจิกดูครับ นะฮะ โอเคยังนิ่มอยู่ ก็ยังได้อีกฝนหนึ่งแต่ฝนหน้าต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเอาละครับนี่นะครับคือเรื่องของการตรวจเช็ครถที่ต้องบอกว่ารถของท่านต้องตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเป็นระบบช่วงล่างระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟแสงสว่างทั้งหมดต้องมีการตรวจเช็คนะครับไฟทุกดวงต้องติดนะฮะถ้าเกิดไฟหน้าดวงใดดวงหนึ่งดับเขาคิดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเขาจะกินเลนเราเวลาที่วิ่งรถสวนทางกันนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในระบบแสงสว่างท่านรีบเอาไปตรวจเช็คนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่างยังพอมีเวลาเดี๋ยวเดือนธันวาช่างจะงานเต็มไปหมดเขาจะเช็คไม่ละเอียดนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวเบรกหน้าพี่หมอมีอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเบรกหน้าครับ โอ้โหนี่แหละครับเช็คเดินทางไกลครับเอาแค่คร่าวๆแค่นี้พอครับแต่ว่าท่านเช็คเดินทางไกลแล้วท่านต้องเปลี่ยนอะไรครับอะไรนั้นต้องไปที่เสี่ยอ้ำเลยครับ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับเสี่ยอ้ำรออยู่ครับอะไหล่ของเสี่ยอ้ำนั้นมีเยอะแค่ไหนครับไปพบกับเสี่ยอ้ำ CL อะไหล่ยนต์กันเลยครับ สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้จัดมาให้ที่ต้องบอกว่าพี่หมอ
ก็คือ
Doctor Car ชอบมาก
รถปิกอัพอ่ะบางคนเขาไปแต่งเครื่องมาแต่เกียร์เขาไม่ได้แต่งเพราะเขาไม่มีเฟืองเกียร์เราก็เลยจัดเฟืองเกียร์ขึ้นมา
ไปแต่งเครื่อง อันนี้เป็นเฟืองเกียร์
เฟืองเกียร์ทำให้รถที่เขาแต่งพวกดันรางพวกไอไปใส่เทอร์โบมาเพิ่ม
ใส่เทอร์โบเพิ่ม
พวกเนี้ยแต่เกียร์มันไม่ไปจานเดินไม่ไปเราก็มีอัตราทดทุกอย่างเอามาให้เอาตัวนี้ก่อนเลยนะ D-Max OS เขาเรียกรอบ
พวกนี้ ยก ตัวอย่าง
OS
อีซูนี่ตัวลงสนามแข่งเลยเนี่ย
D-Max Common Rail เกียร์ใหญ่ OS ก็คือตัวนี้ผมแก้มาเป็นรุ่นรอบหลังถนนวิ่งหลังถนน เขาวิ่งหลังถนนเอาวิ่งชิวๆแต่เร็วกว่าเกียร์เดิมเดี๋ยวผมจะอธิบายอัตราทดให้นะเกียร์เดิมไอตัวราวล่างเนี่ยมันจะทำมา
วิ่งหลังถนน ครับ
19 25 32 44 ผมก็เลยแก้เป็น
โอ้โห
10 17 22 29 นะไปเกียร์4อันเดิมมันจะ 26 ฟันผมแก้มาเป็น 23 ฟันนะครับ
โอ้
อย่างเกียร์1อันเดิมมันจะ 45 นะผมแก้มาเหลือ
อืม
27 ฟันเกียร์ 2มันเดิม
ครับ
34 ผมแก้มาเหลือ 24 เกียร์3อันเดิม 27 ผมแก้มาเหลือ 22 เกียร์5เดิมติดรถมาจะ 24 49 ผมแก้มาเป็น 25 41 อาจจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมแก้มาอย่างนี้ก็คือ
อ่ะ
เกียร์ 1ก็จะออกตัวเร็วขึ้นจากเดิมอัตราทดเดิมมันจะ
ครับ
4 หาน้ำมันมันจะ 4 ผมแก้เหลือ 3.4 อันเดิมของเกียร์2มันจะ 2.3 ผมแก้มาเหลือ 1.78 เกียร์3เดิมมันจะเป็น 1.43 ผมแก้มา 1.26 อย่างเกียร์5เดิมออกจาก
ครับ
5 มา 0.83 ผมแก้มาเหลือ 0.77 ก็กลับกลายเป็นว่ามันจะเร็วขึ้นทุกเกียร์เลยนะ
อืม
ประมาณค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 20% รอบเครื่องก็จะลดลง 20% ถูกต้องรอบเครื่องลดลงแต่ความเร็วเพิ่มขึ้น
อ่า 20% ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเลย อ่า
สำหรับพวกที่รถแต่งพวก D-Max เขาเร็วรถรอบวิ่งหลังถนนตัวนี้
ไม่ต้องกลัวรอบเหลือของเครื่องยนต์
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยตัวนี้
โอ้ย ขายดีไหม
ขายดีมาก
แล้วสูตรนี้
ผมเป็นคนคิดเอง
มาต่อ
จานเฟืองท้าย D-Max Common Rail อัตราทดเดิมมันจะเป็นส่วนใหญ่ไป
อ่า
3.9 3.5 ผมก็เลยแก้มาเป็นอัตราทด 3.0 3.0 ก็คือเดือยหมู
อืม
13 ฟัน
อ่า
จานใบสี 40 ฟัน
อ่า
D-Max แต่ไล่ไปมีทุกอัตราทดนะ
อืม
3.0 3.3 3.5 ผมมีขายหมด
ไม่ได้มีแค่นี้
นะ 3.7 มีหมด
แล้วแต่ต้องการอะไร
3.9 4.1 4.3 ผมมีทุกเบอร์นะโทรมาเช็คได้นะอันตัวนี้
อืม ครับ
มิตซูไซโคน มิตซูไซโคนอัตราทดผมก็มีตั้งแต่
ตัวรถ
3.9 3.7 3.5 นะอัตราทดลดเดิมๆของคุณจะเป็น 4.2 คุณจะลดลงมาเบาๆหน่อยก็ 3.9 แต่ถ้าคุณแต่งมาเต็มข้อเลยก็ 3.5 ไปถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง CL อะไหล่ยนต์นะครับ inbox มา
ครับ
CL อะไหล่ยนต์นะฮะทางร้านไม่มี inbox หาลูกค้านะคุณ inbox เข้ามาเองแล้วก็ Line @cl-charlie นะครับเบอร์โทร 022355722 ถึง 3 นะครับ
แล้วมีรับประกันไหม
รับประกันให้ 6 เดือนครับ
เนี่ย 6 เดือนด้วยโอ้โหเอาละครับรถใครนะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์รถกระบะ
ครับผม
ติดต่อเสี่ยอ้ำได้เลยครับ CL อะไหล่ยนต์ที่เสี่ยอ้ำบอก
ครับผม
inbox เข้ามาเลยรับรองว่าได้ของดีไปใช้แน่นอนสุดยอดครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับเสี่ยอ้ำครับของจริงครับมีรับประกันอะไรต้อง 6 เดือนนะครับก็ติดต่อได้เลยครับกับเพจของ CL อะไหล่ยนต์ครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับท่านที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไกลต้องมีการตรวจเช็ครถของท่านนะครับถ้าไม่ตรวจเช็ครถของท่านอาจจะลำบากทั้งครอบครัวรถนั้นไปกินข้าวลิงอยู่ข้างถนนหรือว่าไปเสียอยู่ข้างถนนนั่นแหละครับนี่คือความห่วงใยของรายการ Doctor Car ครับเอาประสบการณ์ของช่างซ่อมรถนั้นมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับก็หมดเวลาลงจริงๆแล้วครับนะฮะต้องขอบคุณ CL อะไหล่ยนต์ครับไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณลูกหมากเจ็ตลูกหมากของคนไทยที่ส่งไปจำหน่ายต่างประเทศตอนนี้มาจำหน่ายอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับขอบคุณเสี่ยโอครับ SST Auto Part อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่า 5-6 พันรายการครับสำหรับรถปิกอัพรถเก่าโบราณนะครับจนปิกอัพในยุคปัจจุบันนี้ครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศตอนนี้ใส่กับรถเบนซ์ทุกคันครับที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับเหมาะกับเมืองร้อนที่สุดรถของท่านต้องใช้น้ำมันเครื่อง DTM เลยครับนะครับขอบคุณศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ครับอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง 68 ครับและขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint ด้วยครับและก็อย่าลืมติดตามพี่หมอ Doctor Car นั้นไม่ยากเลยครับนะฮะพี่หมอจะมีไลฟ์สดทาง Facebook Doctor Car และก็ใน YouTube Doctor Car Channel เข้าไป Subscribe กันไปสั่นกระดิ่งกันเยอะๆนะครับและก็ทางวิทยุคลื่น FM 97 MHz ทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงเช้าครับแล้วก็ทาง TikTok Doctor Car ครับเอาละครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานก็ต้องขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้ทุกท่านนั้นรวยๆเฮงๆและก็ที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านนั้นขับรถแล้วไม่พังนะครับลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ